สวัสดีครับ วันนี้มี ea ตัว คอนเซปต์ของอ ใช้ อี เอ็ม เอ นะครับมาช่วยในการ เป็นสัญญาณในการออกออเดอร์นะครับ อี เอ ตัวนี้ชื่อว่า เอ ดี พี นะครับ อี เอ็ม เอ เวอร์ชันหนึ่งนะครับ เราโดยเราจะใช้ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับตัดกับ อี เอ็ม เอ นะครับ ยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้จะมี ระบบ Trailing stop นะครับเข้ามาช่วยในการ ขยับ Profit นะครับ เดี๋ยว เราไปลอง Backtest กันนะครับ โอเค ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับต้องการเอาไปลอง Backtest ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับให้ดาวน์โหลดนะครับ โดย จะมีสอง สอง สองไฟล์นะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่ง แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับก็คือเราต้อง Copy เข้าไปใส่ใน เอ็ม ที สี่ เราทั้งสองตัวนะครับ โอเค ตัวนี้ผม Copy เข้ามาใน Experts แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ Copy เข้ามานะครับ เราก็ Refresh หนึ่งครั้งนะครับ โดยปกติเลย โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เอ ดี พี อี เอ็ม เอ หนึ่ง นะครับ ในการ รันหรือว่า Backtest นะครับ สำหรับในพอร์ตจริงนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเค ตัวนี้ยกตัวอย่างเป็นของคู่ทองนะครับ ใช้ทองในการเทรด แล้วก็ตัวนี้เป็น Control Point นะครับ จะได้เร็วขึ้น แล้วก็ Backtest ใช้ย้อนหลังไป สอง ปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ล่าสุดนะครับ ในส่วน Time Frame นะครับ เป็น เอช หนึ่ง นะครับ ในการใช้ อี เอ็ม เอ ในการ ส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็ Spread นะครับ fix ไว้ที่ค่า ห้าสิบ นะครับ โอเค ในส่วนของตัว Input นะครับ ก็จะมีในส่วนของหลอดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ Trailing นะครับ Trailing stop ที่เราจะ ใช้ในกรณีที่เรา เป็นเทรนนะครับ ก็จะมี Trailing มาช่วย ในส่วนของ อี เอ็ม เอ นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะ ใช้ condition ไหนนะครับ เราสามารถที่จะใส่ปรับแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เราเซตมาก็คือเป็น ยี่สิบหก ตัดกับ ห้า นะครับ โอเค ตัวนี้ ตัวเป็น จุดเด่นของมันนะครับ เราจะใช้ตัว เอ ดี พี Distance นะครับ มาช่วยในการ ปรับในการ วางระยะกิจนะครับ มันจะไม่เป็นเหมือนอวางกิจทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ในตัวของ sell stop แล้วก็ buy stop เข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวไปลอง backtest ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของ pending grid เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปิดทางกำไรนะครับที่ สาม เหรียญนะครับ แล้วก็ในส่วนของ lot exponent นะครับ เราสามารถที่จะปรับเป็น สอง นะครับ หรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ยกตัวอย่างเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ max lot ก็คือ จำนวนล็อตที่ เรากำหนดให้ ea ไม่ออกออเดอร์เพิ่มนะครับ เราจะใส่ สอง เหรียญหรือว่า ตัวนี้นะครับ แล้วแต่เราหรือว่า หนึ่ง เหรียญนะครับ ตัวนี้เซตไว้ที่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นจำนวนล็อตนะครับ ในกรณีที่ ea มีการเปิดออเดอร์ครบ หนึ่งจุดสองแปด ล็อตแล้วเนี่ย ในกรณีที่โดนลากต่อนะครับ ea ก็จะเปิด ล็อตที่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่โดนลากนะครับ ความหมายของ max lot โอเค แล้วก็ในส่วนของ magic number ตัวนี้ก็ ในกรณีที่เราเทรดหลายคู่นะครับ เราก็เปลี่ยนไม่ให้ไม่ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ ดี พี Martingale นะครับ ตัวนี้จะเป็น จุดเด่นของ ea ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นตัว ที่ไม่ใช้โหมดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ลอง backtest กันก่อนนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็นทองนะครับ ก็ set template นะครับ อันนี้ก็คือ Indy นะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ Moving Average ยี่สิบหก สีแดงก็คือ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ ในส่วนของสีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็น Moving Average นะครับ เป็น ห้า นะครับ โอเค การทำงานนะครับ ก็ในกรณีที่เป็นวางกิจทั่วไปนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือถ้าเป็น กิจปกตินะครับ ก็คือเป็น ในกรณีที่เป็นตัวปกติ ในกรณีที่ เราเซตไว้ที่ ระยะห่างกิจนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัว sell stop นะครับ ก็จะออก ตามระยะที่เราตั้งนะครับ ก็จะออกกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ในกรณีที่ ราคาลงมาแตะนะครับ ในกรณีที่ราคาย้อนลงมาแตะเนี่ย ก็จะเปิดที่ sell stop ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวดูไปต่อนะครับ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัว sell stop ที่ค้างอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ จะไม่เปิดนะครับ ในกรณีที่กราฟขึ้นไปต่อ ตัวนี้ก็คือราคานะครับวกกลับลงมานะครับ มาเกี่ยวที่ sell stop ไม้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ ea ก็จะเปิดตัว sell stop เนี่ยตามระยะกิจ หนึ่งร้อยยี่สิบ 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 ตามจำนวน lot exponent นะครับ ที่เราตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ก็คืออ่า เปิดไปอยู่ที่ ถึงน่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ดูดูไม่ทันนะครับ มีการเปิดไป ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ปิดรวบทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็จะเก็บกำไรเข้าพอร์ตไปนะครับ ไปดูอีกจังหวะต่อไปนะครับ นะ ในกรณีที่ อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ ขึ้น ยังเป็นขา เราใช้ตัว อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ กับ ยี่สิบหก ก็คือเราใช้สัญญาณของตัว ตัว ห้า นะครับ ในการ เป็นสัญญาณเปิดหน้า buy หรือหน้า sell นะครับ ก็คือตัดขึ้นนะครับ อี เอ็ม เอ ห้า ตัดขึ้นปุ๊บนะครับ ก็ ea ก็จะ เปิดสัญญาณเป็นหน้า buy นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อนะครับ มา ตรงนี้นะครับ ราคาวกกลับลงมานะครับ กลับขึ้นไปนะครับ ก็จะไปเกี่ยว แล้วก็จะปิดรวบครับ ปิดรวบไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเราไม่ได้เลือกใช้ของ เอ ดี พี นะครับ เอ ดี พี Martingale นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกิจปกตินะครับ ตัว pending order นะครับ พวกเราก็คือจะเปิดตามระยะกิจที่เราตั้งเลยนะครับ ส่วนตัว ตัวนี้นะครับเป็น โหมดของ Trailing นะครับ ก็ ในกรณีที่ราคานะครับวิ่งมาถึง ห้าร้อย นะครับ ตัว ea นะครับก็จะขยับ trailing นะครับมาที่ หน้าออเดอร์ก่อนนะครับก็คือในกรณีที่ เมื่อกี้นะครับสัญญาณเมื่อกี้ก็คือ trailing จะมาอยู่ตรงหน้าออเดอร์ก็คือจะไม่ปิดขาดทุนนะครับ แล้วก็จะขยับ ในกรณีที่ ได้ระยะ ห้าร้อย นะครับ trailing ก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวดูการทำงานของ trailing นะครับ ก็เขาก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะขยับ ขยับ trailing ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในเวลาที่ราคาวกกลับลงมานะครับ ก็จะชน stop loss นะครับ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ของในกรณีที่เจอเทรนนะครับ ค่อนข้างที่จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับตัวนี้ ใช้ trailing เข้ามาช่วยนะครับ ถ้ากราฟไปต่อนะครับ trailing ก็จะขยับ ไปเรื่อยๆนะครับ นะ โอเค ก็จะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่เป็นเทรนนะครับ ก็เป็น ea ตัวหนึ่งซึ่ง มาช่วยในกรณีที่ ราคาเป็นเทรนนะครับกราฟที่เป็นเทรนนะครับส่วนมาก ของเราก็คือ ใช้ในตัวของ grid martingale เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ เป็น ราคา sideway เนี่ยตัว ตัวนั้นก็คือคอนเซปต์ กลยุทธ์นั้นจะชอบนะครับในในในกรณีที่ เราวางเป็น grid นะครับ แต่ถ้าเป็น กรณีที่ราคาวิ่งเป็นเทรนนะครับ trailing เนี่ยก็จะกิน กำไรแล้วก็ล็อก profit เราเรื่อยๆนะครับ นะครับในกรณีที่ราคาวกกลับลงมานะครับก็จะปิดทางกำไรครับ เดี๋ยวดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่เป็นโหมดของ trailing นะครับเขาก็จะ ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับเขาก็จะ ขยับ trailing ให้เรานะครับ โอเค จังหวะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ขอไปดูอีกจังหวะหนึ่ง ตัว Trailing นะครับ เขาก็จะมา ล็อกกำไรให้เราก่อนอยู่ที่หน้าออเดอร์นะครับ ก็คือ ในกรณีที่ ปิดไม่ขาดทุนนะครับ ก็คือเราเซตไว้ก็คือมากกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ ระยะของ Trailing นะครับที่ ห้าร้อย นะครับ เขาก็จะเลื่อนขยับ เอส แอล ขึ้นมาให้เราเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอไปเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะ เป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างตัว Trailing แล้วก็ ตัว grid นะครับ ตัวนี้เป็นการตอบโจทย์นะครับของ ในกรณีที่เราเจอเทรนนะครับ ตัวนี้ระยะทองที่เราตั้งไว้ไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่อนข้างที่จะถี่เกินไปนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเอาลองไป backtest ดูนะครับ ต้อง ตั้งให้ห่างกว่านี้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งเมื่อกี้เราน่าจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งทองค่อนข้างที่จะวันหนึ่งวิ่งน่าจะ หลาย point นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวให้ดูจนจบเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต skip ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผลงานของตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ ไปเทรดค่าเงินนะครับ ก็ลองไป adjust ระยะ grid นะครับของ อาจจะดูครอบคลุมจนถึง เป็น time frame week นะครับ ก็คือเราต้องดู sideway นะครับของของราคาว่ามัน cover ถึง ประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็วางระยะ grid แล้วก็ตั้ง max order นะครับ ตั้ง max lot นะครับ ตัวนี้เราทุนที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ตัวนี้ net profit อยู่ที่ ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน เลยนะครับ ตัวนี้ ดอดาวอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ เรามาลองปรับเป็นใช้โหมดของ เอ ดี พี Martingale นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ให้เราลดดาวนะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ตัวนี้ที่เราตั้ง pending นะครับ จริงๆเราตั้งไว้ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถี่เกินไปนะครับ เอ ดี พี สองร้อยสามสิบ trailing ห้าร้อย นะครับ หลอด โอเค เดี๋ยวลองดูการทำงานของ เอ ดี พี Martingale นะครับ เราเปิดใช้งาน โอเค แล้วก็เอา template ของ อี เอ็ม เอ เข้ามานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการทำงานของ เอ ดี พี นะครับ จังหวะเมื่อกี้นะครับก็คือ ตัว Sell Stop นะครับ เมื่อกี้อยู่ตรงตรงนี้นะครับ เขาจะเปิด อ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้ราคาไปต่อนะครับ ราคาขึ้นไปต่อ ซึ่งเขา ราคาไม่ได้วกกลับลงมานะครับ ในขณะที่เขาเปิด Sell Stop ไปแล้ว ราคาขยับไปต่อปุ๊บ เขาก็จะเปิด หลอดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ปกติ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราตั้งตัว lot exponent นะครับ เป็น สอง เนี่ย ไอตัวเนี้ย เขาก็จะเปิด ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นระบบ เอ ดี พี เนี่ย เขาก็จะขยับไปเรื่อยๆ เขาก็จะเปิดไม้ที่ ก็คือหาหาตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ เขาจะเปิดไม้ไม้แรกเนี่ย เป็นหลอดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยว ไปต่อนะครับ นะจังหวะตรงนี้นะครับ แทนที่ไอ้ตรงเนี้ยเขาก็จะเปิด ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วนะครับ ในกรณีที่ ตัวนี้นะครับ เป็น sell stop ตรงเนี้ยเขา จะต้องเปิด ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วนะครับ ราคาขึ้นไปต่อ เขาจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ delete pending ของ sell stop ออกนะครับ เขาก็จะ ในกรณีที่ราคาวกกลับลงมาเกี่ยวเนี่ย เขาก็จะได้ไม้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็คือเขา ตัวนี้ก็คือเป็น ตัวที่ ลดจำนวนไม้นะครับ แล้วก็ไม่ให้เราออกหลอด นะครับ ที่ถี่เกินไปนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ โอเค ในกรณีที่ราคาวกกลับลงมาก็จะปิดรวบนะครับ จังหวะนี้นะครับ เมื่อกี้เขาเปิดที่ sell stop อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าราคาวกกลับลงไปเกี่ยวก่อนนะครับ เกี่ยวราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนเขาก็จะ ได้ออเดอร์ตรงนั้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดของ Trailing นะครับ Trailing ก็คือเป็น เหมือนเดิมนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่ใช้ ตัว Sell Stop แล้วก็ Buy Stop นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ ก็ มันจะช่วยให้เราลดดาวของพอร์ตเรานะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ เขาก็จะขยับ มาเรื่อยๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เขาก็จะขยับ ดูจังหวะนี้นะครับ แทนที่เขาจะเปิดตรง ระยะตรงตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เขาไม่นะครับ เขาจะขยับ หลอตที่จะเปิดต่อไปเนี่ย ให้มันได้ราคาที่ที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อกี้นะครับ เขาก็จะขยับมาเรื่อยๆนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ของ เอ ดี พี นะครับ Martingale นะครับ โอเค โอเคเนาะ คอนเซปต์ ของ เอ ดี พี Martingale ก็น่าจะมี ประมาณนี้นะครับ ขอไปเร็วให้ดูนะครับ ไปลอง backtest ดูนะครับ ไปดู แต่ละค่าเงินนะครับ ว่ามันวิ่งระยะประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ไปวาง เอ็ม เอ็ม ช่วยใน ระยะห่างของ time frame ของ week นะครับ แนะนำของ week นะครับ โอเค ตัวนี้ขออนุญาตหยุด ประมาณนี้นะครับ ก็ ผลงานค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ แนะนำให้ไปลองเลยนะครับ ตัวนี้ กราฟค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับ สำหรับคอนเซปต์นะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ ให้ดู wick นะครับ โอเค ในแท่งหนึ่งนะครับก็คือเป็น wick นะครับ ในกรณีที่ average ของของ wick นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เราก็ต้องไปวางระยะกิจนะครับ สมมุติว่าระยะกิจประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เราจะไปวางกี่ออเดอร์ในในตรงนี้นะครับ จะไปวางกี่ไม้ในในระยะของ time frame ของ wick นะครับ เราจะได้วางเงินเพื่อ cover ในของตรงนี้นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเราดูนะครับ เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับ คือพฤติกรรมของ forex นะครับ ในแท่งหนึ่งเนี่ยสุดท้ายยังไงเขาก็จะประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขายังไงก็จะมีการย่อกลับขึ้นมาอยู่แล้วนะครับในในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ยังไงเขาก็จะมีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ ea เราก็จะช่วยปิดในตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีแท่งไหนที่ไม่มีไม่มีไส้เทียนนะครับ พอเป็นแท่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีดีดกลับทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราวางเงินไว้คุมของวิกนะครับ เราก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดาวน์โหลดแล้วก็ไปลอง backtest ดูนะครับ เดี๋ยวลิงก์นะครับ เดี๋ยวลิงก์ ea นะครับ ผมจะให้โหลดใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีตัวที่ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ มาให้ลองกันประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ